ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຜ່າໝາກທຸລຽນ ເຮົາຈະຣີວິວທຸລຽນຈາກໃສກ່ອນນະ?
ສຸລາດທານີ ສຸລາດທານີ.
ຈາກອຸລາດທານີ. ເບິ່ງດູ ໜ່ວຍໃຫຍ່ແຮງເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂອງຝາກເດີນີ້ເດີ. ພຸ້ນນະ ຈັກໂລ ຮອດຢູ່ບໍ່ 5 ໂລພຸ້ນຈັກນີ້ ຕາມທີ່ເຄີຍຍໍເຂົ້າສານເນາະ. <laughs> ເຂົາເຈົ້າແນະນຳມາວ່າໃຫ້ຜ່າກົ້ນມັນກ່ອນວ່າຊັ້ນ ເຮົາກໍຊິລອງເບິ່ງເນາະ. ເບິ່ງ ເຮົາເຊັກສຽງກ່ອນເນາະ ຄືຕົວລະ ນະ ທັນລະສຸກຕົວນີ້ ເດີທາງນີ້ເດີ. ນະ ປົກໆໆໆເລີຍ. ໂອ້ ໜັກແຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາລຸ້ນນຳກັນເນາະວ່າເຮົາຊິຜ່າໄດ້ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ທົດສອບກ່ອນ. ປັກບໍ່ເຂົ້າ <laughs> ນັ້ນ ປັກບໍ່ເຂົ້າກີ້ນີ້.
ຜ່າຢູ່ທາງໂນ້ນ.
ບອກເລີຍວ່າຄັ້ງທີ່ໃດ ຄັ້ງທີສອງ ທີສາມນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຍັງຟອກບໍ່ຄ່ອຍຖະໜັດປານໃດ. ເຮົາກໍຊິຄ່ອຍໆ ຖູໆ ໄຖໆ ໄປເນາະ. ທີ່ຈິງມັນຕ້ອງເຫັນທາງນີ້ເນາະ ແມ່ນ. ອີພໍ່ອີແມ່ກູເອີຍ ນີ້ ມັນເລີ່ມຫອມແຮງແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນນະ. ຂ້ອຍອອນຊອນທຸລຽນໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເບິ່ງແດ່ ໄດ້ກິນແຕ່ໜ່ວຍຊ່ຳນີ້. <laughs> ອັນນີ້ກໍຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດດອກ. ເຮົາຂໍໄດ້ຜ່າ ເຮົາກໍມີຄວາມສຸກແລ້ວເນາະ. ຄ່ອຍໆເລັມອອກເດີ. ນີ້ເຫັນບໍ່ນັ້ນ ຄູ່ນີ້ມັນອາດຈະເນົ່າພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ມັນຫຼົ່ນແຮງກໍມັນ
ບາງທີກໍບໍ່ເນົ່າ ບາງທີກໍອາດຈະແບບເຫັນເນາະ. ນີ້ໆ ສີນ້ຳຕານຕົວນີ້ອາດຈະແບບຊ້ຳແຮງເນາະ.
ເພາະມັນຕົກລົງມາ.
ໜ່ວຍຈັກບາດກ່ອນນະ? ຮະ?
ຫຼາຍໂລຢູ່ປະມານ
ບໍ່ ໜ່ວຍຈັກບາດລາຄາເທົ່າໃດ?
500.
ນັ້ນແຫຼະ ມັນຕ້ອງລາຄານີ້ເນາະ.
500.
ເຂົາເຈົ້າແທກ
ຄູ່
ນີ້ໆ ເນາະ.
ໂອ້ ມັນເປັນຫ້ອຍ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນມີລາຍເສັ້ນມັນຢູ່ເດີນີ້ເດີ.
ຈັ່ງຊີ້ ມັນຕ້ອງມີຜ້າໃຫຍ່ໆເນາະ ຜ້າໂຕໃຫຍ່.
ທີ່ຈິງມັນຕ້ອງມີເຫຼັກ ມີດປາຍແຫຼມນະ ເຈົ້າວ່າເດ້. ດຽວເຮົາກໍຕ້ອງມາຜ່າທາງຫົວມັນອີກເນາະ. ເພິ່ນວ່າໃຫ້ເອົາຫົວມັນຕັ້ງລົງວ່າຊັ້ນ. ອີພໍ່ອີແມ່ ນັ້ນ ນັ້ນ ພຸ້ນເດ້ <laughs> ລຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນນີ້ນະ ພຸ້ນນະ ມີດກໍຈົນບໍ່ໄປ
ແທງເຖິງເນື້ອຫາແຫຼກ.
ອຸ້ຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍຖືວ່າມັນບໍ່ແມ່ນ
ຊິບໍ່ນ້ຳເຮຍ ຊິມັນບໍ່ນົກຂາວ
ບໍ່ແມ່ນມືອາຊີບປານໃດ ເຮົາກໍຖູໆໄຖໆໄປເນາະ.
ສຸດຍອດເລີຍຈ້ະ. ແຕ່ວ່າຄືຊິໃຫຍ່
ໃຫຍ່
ອ້າຍເຂົາເລືອກຄູ່ໃຫຍ່ໃຫ້ເຂົາອີກ.
ສົມ
ປະມານ 700 ເສຍເງິນເຂົາເລີຍ.
ພຸ້ນນະ
ຊື້ຜ້າໃຫ້ເຂົາ.
ພຸ້ນນະ
ສຸກຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍ? ໂອ້ຍ ດີຢູ່ເອື້ອຍ.
ໃສ່
ເບິ່ງຕິ
ໃສ່ ໂອ້ຍ ເອົາໃສ່ຕູ້ເຢັນສຸກເລີຍ.
ເນາະ
ແມ່ນ ນີ້ໆໆ ແຕ່ມັນກໍຍັງແຂງຢູ່ເນາະ. ເອົາໃດຕໍ່?
ເອົາເຄິ່ງໜຶ່ງກ່ອນ ທີ່ວ່າຈະວ່າສຸກ ມັນສ່ຽງຕົວນັ້ນກ່ອນ. ມັນອາດຈະກອບ
ຍັງອັນກອບນອກຢູ່ເນາະ.
ກອບນອກນຸ້ມໃນ ເຂົາກຳລັງເຮັດກິນເລີຍ.
ກິນຢູ່ ແຕ່ເຮົາກໍຢາກກິນໜີບໃນນັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
เอาครึ่งที่ว่าสุกก่อน
เนี่ย
ครึ่งนี้ซั่วเลยมันปุบปุบปุบ
นี่เนาะ
อืม
เออแต่มันหนีบแน่นั่นตัวนี้ยังแข็งอยู่เด้อแต่นี่หนีบแล้ว
ตัวนี้น่าจะกรอบตัวนี้
ได้แล้วตอนนี้เราก็กำลังปรึกษาหารือกันอยู่เนาะจ้ะสรุปแล้วว่า สิเบิ่งตัวนี้เด้อ <laughs> โอ้ย 50 บาทจังได๋ล่ะนั่นจักสี่คนแม่นบ่ตัวนี้
เออเอาเปลือก
ย่าง โอ้ยผ่านไปชั่วโมงนึงข่อยว่าแล้วข่อยเร่งไว้แล้วนี่ตั้งนั่นเวลาซะอยู่เนี่ย เด้อเฮาตรงนี้ได้นั่นเพราะว่าตรงนี้มันถือคู่เลย
คือพูด
มีคนให้กำลังใจอยู่เนาะพี่น้อง หลายคนพร้อมเด้อ
ว่าไม่ค่อยอยากกินแล้วก็อยากผ่า
น่ะเพิ่นน่ะเป็นจังซี่ละมื้อนั้นก็อยากพาจังซี่แหละ ถือเหนือแล้ว
มันเป็นยัง
โพดโพอีแม่อีพ่อข่อย
ขอรุด ถึงเหลือกระยามันนะบอก
จวดข้างแห้งนี่เด้อเมื่อกี้นะ
ต้องพาไงเนาะมันกินไหมหอมอยู่เด้
ฮะ หอมตัวจนสั่นเลยคนผ่า
มันสุกอยู่เนาะคิดว่าแต่มันบ่สุก
จักว่าถือตัวใดยังว่ามึงได้กูคนผ่าจนสั่นเลยเด้อคนนั่งลุ้นน่ะบ่ปานได้ดอกเบิ่งสิให้เบิ่ง
เจ้าบ่พาตัวนี้
แม่เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ
หรือว่าต้องเบิ่งเนื้อก่อนหน่อยหนึงบ่
มันพึ่งออกได้ เฮ้ยเอาพัดลมมาเปิดได้บ่เอาดิ
มินบ่
บ่แม่นข่อยเหือแตกเหือแตกข่อยลุ้นอยู่เด้อ <laughs> จะเบิ่งท่าข่อยแน่ เจ้านั่งให้กำลังใจกันยังลุ้นบ่แห้งแล้วเนาะ พุ่นน่ะ
คิดว่าแต่มันกินมันบ่
พี่น้องมึงเนี่ยข่อยฮอดซ้อนแห้งเด้กามจนขืนมึงโด <laughs> ดำคือหลืออยู่ค่ะก็มาแต่เฮ็ดงานเนาะหอนแห้งโอ้ยแม่เจ้าลมมาแล้วลมดิจิตอลสั่งได้เปิดเลยว่าซั่น บอกเลยว่า บ่ได้เป็นผู้เด้อ
คือผ่าง่ายแท้
ข่อยแทงสวดสวดไปเลยเด้
ดูปูได้คือเน่าเถอะ
มันบ่นาวดอกมันเป็นขางทางตกนั่นคุณนั่น
เน่า
บ่เน่า ผู้ได้หลุนกัน <laughs> โอ้ยโหดหลายเด้แม่สิว่าบ้านนอกก็แม่นเด้อคุณนั่น
บ่มันเป็นจังซั่นแหละ
อุ้ยติ
อืม
เธอก็ทำละจิตใจให้ค่ะมาจัง ต้องมีการเปลี่ยนมีดต้องเอาไปเอามีดมาจากโซกันนะฝ่ายงอตัว นี่ก็หลอกนะ อุ้ยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งซอยข่อยแน่ อุ้ยติดต่อนั่น ออกมาดูสิ โอ้ my god อันนี้หมองมันตกนะมันเลยเป็นอันนี้แพ้นั่นนะ เขาต้องเฮ็ดจังได๋เขาต้องงมหัวมันลงมาก่อน เอาตัวนี้ ถ้าปอกมันก็ต้องใส่เวลาแน่เนาะ เพราะว่า เฮาบ่แม่นมืออาชีพเฮามัน
เอาไว้เอาต้องเอา
มือสมัคร มือสมัครถึกแล้ว
ทุกว่า
อันโอ้ยตัวตึงตึงตึง โอ้ my god
ไม่ใช่
โอ้ย
บ่อยู่บ่มัน เมื่อนั้นเมื่อชุก
ยังกรอบอยู่
ไม่กลัวมัน
อะไร
ใช่มันเอาเข้าตู้เย็นก็สุกเลย
อ้าว
แต่ภูใหญ่มากเนาะ
เออ
ภูใหญ่แฮง
ตัวนี้น่าจะเป็นอาทิตย์พุ่นเนาะ
อืม
มันพูดพอดีป่ะจ๊ะ
ฮะ
มันพูดพอดีป่ะจ๊ะ
ได้
จะเอาคู่หนึ่งก่อนเนาะ
เอออันเดียวนี่แหละ
แต่ว่าพาออกบ่ดอกมันสิเน่า
ที่จริงตัวนี้มันเน่าด้วยนะ
พาออกมาบ่ดอกมาไว้คู่เดียว
เหมือนหมองทางมันตกเนาะ โอ้ my god ออกใหญ่
เออ
หลุดฝาเนาะจริงๆแต่ว่ามีเครื่องเขาแห้งนี่แหละ
มันหอมดีแบบ
หอม
มันเออมันแบบมันก็
มันกรอบนอกนุ่มใน
เออ
เนี่ยมันยังกรอบอยู่พี่น้อง
กรอบกรอบไม่กรอบก็บ่สุก
กรอบแห้งยังมากรอบจนแบบ เปลือกบ่สุกเลยอ่ะ เขาถนัดขางสายมันเหรอเป็นแบบว่า อันนั้นชิมดูนั่น
เบิ่ง เออมันกรอบดีแฮะ
<laughs> มันเป็นหยังก็กินได้
อืมเดี๋ยวมันกรอบอีก
ใส่ชิมดู อืม
กรอบ
อืม
เออฉันมาเด็กๆก็เพิ่งมาดี
เออ
แต่บอกโอเค
โอเคเนาะ
อืม
เอาจานมาใส่ จานนะจ๊ะหญิง
อืมมันเขาแบบ
เบิ้งน้องมันเอาหม้อหุงข้าวมาใส่เลยหม้อใส่จาน ทุเรียนหน่วยบักใหญ่ เอามือจับออกเด้อ เอาใส่หน้ากล่องเด้อ เอาไหนไปเบิ่งทางตีเออ
ตัวกูชนะ
อันใหญ่ๆ อ่ะใส่พอตัวนี้
ชุบเลยเอื้อ
เอาจับออก
มันชุบแบบมันกรอบ
มันกรอบนอกนุ่มในเอามันวะนี่ ว่า
อืม
คู่ที่สอง
พูดไง
บักใหญ่พี่น้องโอ้สะอ่อนจอนนี่มึงแต่ลูกมันก็หูแล้วเนาะ
อืมเอาออกอืม
นี่เอาตัวนี้ออกนำเนาะมันเน่า สั่งมาจากไสก่อนนะ หายเถอะเอามาจากไส
สุราษฎร์ธานี
นี่อันนั้นอ่ะ เดี๋ยวเล่มกิน
อื
<laughs> ผู้มันก็มีแต่อยากกินแล้วเด้อ
ม อืม
ยัง แต่มันกรอบข้างในเลย
มาสิมันดิเบ
มาพี่ปุ๊ก เฮ้ยอย่าผ่าเถอะเว้ยอย่าผ่าเอาเลยจะสิยางหายนั่นไปหาย
เออเน่า เน่า
มันเอาคู่หนึ่ง ตรงทางมันตกลงมาเด้ มันหน่วยใหญ่แห้งเนาะ อุ้ย อันนั้นจับเลยติดปั่น ใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ได้ปะ เอามือเธอออกซะเอามือเธอออก เดี๋ยวเราบังถึงน้ำเจ็บไปได้น่ะมีดเธอเขาแห้ง มาคู่ที่สอง
คูณสองกับเน่า
เป็นธรรมดานะมันหน่วยใหญ่
เจ้าปลาแต่พอเบิดเดือดแต่เป็นหญิงห่ออาหารอะไรเองห่อเองปลาสิ โอ้ยเสียดายว่าตัวเน่าเลย
อืม
มันโตเนาะ
อืม โอ้ my god
อือเน่า
โอ้ my god
อืมเหม็นแอ
<laughs> โอ้ยมันเหม็นเหนียวมัน
สืบกิน
เอามือออกได้เอามือออกเด้อ
ตัวนี้ เออ สิหับมันตกแต่ว่ามันเครื่องมันก็ซุกก็กินอะไรอยู่ซ้ำ
เอามือออกเขาอยาก อืม นี่อันนี้ครึ่งหนึ่งกินได้ อันนี้เสียใจนิดนึงค่ะแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ อู้นี่อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ แข็งเป๊กเลย
ได้บ่
ได้เรียบร้อย
ตัวนั้นเน่า
อันนี้ไม่เป็นไรเราถือว่า
ถิ่ม จะไปกินในเจ็บท้องปวดฉี่
ดูดิ
อ้าวตัวนี้มันสุกไหม
แหนเลย <laughs>
ตัวนี้ว่าแกะออกเลย
แกะเลย
เก็บไว้ฉันเจ็บ
อันนี้บอกเดี๋ยวเขากินไง
ก็ขายคือสิประมาณ400-500เลย
นี่ โอ้ยระดับ 800 900
เป็นพันนะจ๊ะ เน่า
นี่ จิ้มเอาลุ่นจิ้มเอาเลยได้เนี่ย
โอ้เขาแล้ว
เออ
เหลือสองคู่นะสามคู่
เหลือ3คู่
เจอตัวมันบ่สุกเลยมาสามคู่
แม่
มันอาจจะสุกคือกันหรือเปล่า
สู้คือกัน จะปอกเลยไหมทีเดียว
ปอกไหวบ่
ใช่ปอกไว้แล้วเอาแค่ตู้เย็น
ปอกไว้ ปอกไว้ป้ามีได้มันจังสุกไหว
ใช่
แต่ตู้เย็นมันก็น่าสุก
จิกกิ้ว ซิมก่อนเด้อ
เอาชิมก่อนอยากกินน้ำ
อ่ะ
กินเลยเอ่ย โอ้ปันไหน เอาไปให้พาให้ทุกคนนั่งบ่
นี่
เอาคู่กันเอาคู่นี้คู่ได้ไหมเนาะ
เลี่ยมเลยเลยหน่อยกินให้แซ่บๆเลยแม่แต่เธอจ้ะ
เป็นตะสุก บอตัวแดงเป็นตะสุก มันก็กรอบนะ
เพราะว่าเขาจะไป
บอกสุเราซื้อเราฟังว่ามันเอา
เพราะว่าเขาจะไปเนาะ เขาจะเอาต้องใส่ตู้เย็นไปอีกนะ
ตัวนั้นเราก็กินให้คู่พา
โอ้ my god
พาให้เสียจ้ะ
เธอจะเอาอย่างเธอจะเอาอย่าง
เอาพาที่ไป ใส่ตู้เย็น
นี่นะจะตั้งขึ้นนะ แซ่บเนี่ย
พาออกไปด้วย
ออกไปเลยเนาะ
แต่ว่าป้ามก็ได้เงินไปปอกอีกนะปอกไป หามันสู้เขาก็เอาไว้
จิ้มมันก่อนให้ทางมาทางนี้แล้วก็เป็นเนาะ ตัวนี้มันมันขนาดสู้คนเลยแต่มันดันผู้หน่อยมันแข็ง เห็นไหมบอกอันนี้มันตีบเนาะมันหลีบเนาะ เนี่ยมันหลีบอันนี้นะ นี่
มันสุก
ผู้หลอกนะ
มันเป็นคู่แบงบ่แห้ง
เห็นไหม
มัน
มันหลอก
คู่ดอกวะ
<laughs> มันกี่ตัวอันหนึ่งเด้อ
เนาะ
แมนกินน้ำหนักน้ำมันนี่ก็ได้เติบเด้อ
เออ
หาเห็นบ่
มันมีอีกอันหนึ่งคู่หลอกไว้มันเกิดบ่เกิด
ผู้หลอกมันตีบมันหลีบมันนะหอม
มันก็สิใหญ่อยู่
ระวังมือได้ เอามือออกกันเด้อเขาอย่าอันที่ยัง มันเคยตับมือแล้วมันบอกเลยว่าแซ่บปวด
มันจะบอกไปกินยังไง
จะเสียดายตัวนั้นนั่นพุงยังไง
มันเน่ามันโต ต้องใส่ตอนเราเอามาซูมันโตมัน
ลุยคู่นี้เนาะ
คู่นี้เบิ่งคู่ตัวกระจอนะ เบิ่งมันสุก
คุณน่ะทาก็เป็นตาเก่งแท้ๆนะ แต่ผู้นี้รู้สึกเลยว่ามัน
บ่สุก
บ่ <laughs> มันแข็ง เนี่ยเบิ่งจากการผ่าลงอ่ะ มันเปิดจากผู้นี้ผู้ขี้ด่างคือกันนั่นน่ะ
เจ้าคอยแท้ๆมัน ยังเหลือสองคู่บ่
มันเหลือผู้เดียวนั่น
คู่เดียวบ่
แม่นผู้นี้เหรอ
ตัวนี้กับนี่
อ่าฮะ
สองคู่จ้ะ
โอ้หมายถึงอันเอาตัวนี้ออกเนาะ
อืม ปลาไปคู่เดียว สุกมันพอดีกรอบแซ่บ
น้อง อันนี้ก็ดีเด้อ ทุกคนอุ้ย ได้แล้วนะหญิง
โดนเอาไปเบิด คือเขา
แต่ว่าก็จะบอกให้จะจวดจวด
เป็นสั่งขายเนาะ เอาขายมาทำขายเป็นเยอะ
ทาคล้ายเขาก็เป็นตะพานเนี่ยด้วย เบิ่งจากทานางไม่ขาหรอวะ
ก็เห็นแม่ค้าพากับบ่เชื่อย่างนี้จ้ะ เกียร์ซอย
เดี๋ยวจะพาเด้ออย่าไม่ถึงมือเธอ หนึ่งสองสาม เอามือออกก่อน
มันซุปแบบไหน แต่มันกรอบอยู่แต่ว่ายางมันซุปเด็กแห้ง คือแบบ
มันเป็นยังกันนี่
มันยังกรอบอยู่
เอาออกคู่หนึ่งเอาออกคู่นี้ซะ
อือฮึ
คู่นั้นป้าให้ก่อน
เออนี่เนาะมืออื่นมือได้ก็ได้เดี๋ยวตัวหอมมาให้เฮาเอาออกให้เด้อ
ตัวนี้ไปเซฟตู้เย็นบ่
อือฮึ เนี่ยเห็นบอกจากที่เฮาพาลงเอาหูเลย
บ่สุก
เพราะมันแข็ง ไม่ได้ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ได้บอกเลย
แต่มันก็หอมมันนานอยู่ด่วนเฮาผ่าเนาะก็ซัก
มันหลอกลวกจัง ใช่
มื้ออื่นอาจจะพอดีแต่มันกระโดดบ่กินนะ
สำหรับเฮาอีกมื้อหนึงก็ยังโอเค
มันมีคนสิสิว่าบ่สุกก็ผ่า
ทำไมมันหอมมาดีเนาะเนี่ยกรอบ
มันกรอบ
ดูดิปากถึงเนื้อเลย
กรอบกรอบแม่กรอบบ่สุก
กรอบเป็นเนื้อเสียงว่ามาของเองเลย หลายคนก็สิลุ้นนำเฮาเนาะว่ายามใดมันสิได้กิน บอกเลยพี่น้องบ่ฮอดเที่ยงคืนแน่นอน ตอนนี้ก็จักนาฬิกากัน
แต่มันทุเรียนเขาผ่าแบบเขาฟ้าแบบเฮิงๆเนาะ
เห็นบอกเขาอันใส่นั่นไว้นะเพราะว่าป้าไปเฮิงแห้งซุกนั่นเลย เพื่อเขาสิเอามาขายได้แม่นบ่
เขาห่อไว้เนาะ
เห็นบอกเขาแพ็คไว้เขาบ่ได้ขายมื้อเดียวได้นะ
ขายเป็นไร เขียว
อิหยัง
เขียว เขียวหมู
เอามือสิออกหน้าเห็นบอกแหงบ่ได้
ก็กามัน
แตก
นี่ผ่าออกอีกเลย
ทาตรงนี้เนาะ
มันบ่ได้เทิงของผู้
นี่ไงเธอ ไปหน่อย
นี่เพิ่นไปใส่กระเป๋าเด้อ
นี่
แล้วอันนี้คน เห็ดคู่เขาจะเขาได้โดน
พอดีเลยนั่น
พอดีบ่
พอดีถึงหน่อยนึง
ตัวนี้ก็เริ่มแล้วได้บ่อื่นนะ
พอแล้วตัวนี้ได้กินแซ่บแล้วเนาะ
ใช่แบบ คู่ไง
พี่น้อง สุดยอดเลยแต่ว่ายังกรอบอยู่
อายเขาเลย
อายไผ เป็นหยัง
กรอบอยู่
แซ่บ หน้านี่กรอบเลยนะ ข้าวกับอิ่มมันนี่เลยพี่น้อง
เออ มันพูดดีกินแซ่บ
ห้ามปอกเด็ดขาดนะ อย่ามา
มันพูด
เอวให้ฉันปอกให้นะ อันนี้ไว้ปอกวันพุธนะจ๊ะพี่น้อง ถามลุ้นกันเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า สบายดี